ยอห์น เนาะพระคำวันนี้นะคะ มาจากบทที่สองข้อสิบสามถึงข้อยี่สิบสองนะคะ หัวข้อทรงชำระพระวิหาร เทศกาลปัสกาของพวกยิวใกล้เข้ามาแล้ว พระเยซูเสด็จ ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ในบริเวณพระวิหารพระองค์ทรงเห็นคนขายวัว ขายแกะ ขายนกพิราบ และคนรับแลกเงินที่กำลังแลกเงินอยู่ พระองค์ทรงเอาเชือก ทำเป็นแส้ไล่คนเหล่านั้น พร้อมกับแกะและวัวออกไป จากบริเวณพระวิหาร และพระองค์ทรงเทเงินและคว่ำโต๊ะของคนรับใช้แลกเงิน และพระองค์ตรัสแก่บรรดาคนขายนกพิราบว่า จงเอาของเหล่านี้ไปเสีย อย่าทำให้พระนิเวศของพระบิดาเราให้เป็นแห่ง ค้าขาย พวกสาวกของพระองค์ก็รำลึกขึ้นได้ถึงคำที่เขียนไว้ว่า ความร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระองค์จะท่วมท้นข้าพระองค์ พวกยิวจึงทูลพระองค์ว่า ท่านจะ ท่านจะแสดงหมายสำคัญอะไรให้เราเห็นว่าท่านมีอำนาจกระทำการเช่นนี้ได้ พระเยซูจึงตรัสตอบเขาทั้งหลายว่า ถ้าทำลายวิหารนี้เสียเราจะยกขึ้นในสามวัน พวกยิวจึงทูลว่าพระวิหารนี้ข้าสร้างถึงสี่สิบหกปีจึงสำเร็จ และท่านจะยกขึ้นใหม่ ในสามวันหรือ แต่พระวิหารของที่พระพระองค์ตรัส ถึงนั้นคือพระกายของพระองค์ เหตุฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาแล้ว พวกสาวกของพระองค์ก็ระลึกได้ว่าพระองค์ตรัสดังนั้น และเขาก็เชื่อพระคัมภีร์และพระดำรัสที่พระเยซู ได้ตรัสนั้นแล้ว
สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่กับเราขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักแห่งพระเจ้าและความสนิทสนมซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จงดำรงอยู่กับน้องๆและครอบครัวนะคะพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้อยู่ในพระกิตติคุณยอห์นบทที่สองข้อสามสิบเอ็ดถึงยี่สิบสองในหัวข้อพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าช่วงนี้เรายังอยู่ในเทศกาลมหาพรตระลึกถึงการทนทุกข์ของพระเยซูคริสต์ก่อนพระองค์ทรงถูกตรึงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระกิตติคุณยอห์นตอนนี้ได้เขียนเป็นพยานถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปัสกานะคะชาวยิวก็พากันมานมัสการพระเจ้าที่ พระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าเป็นการระลึกถึง ในอดีตที่ผ่านมาสมัยของโมเสสที่พระเจ้าทรงช่วยกู้ชนชาติอิสราเอลให้พ้นจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์พระเจ้าทรงประทานธรรมบัญญัติต่างๆให้พวกเขาที่ภูเขาซีนายพระเจ้าทรงบัญชาให้พวกเขาสร้างพระพาเป็นเต็นท์นัดพบกับพระเจ้าเป็นสถานที่ที่ใช้นมัสการกับพระเจ้า ใช้เป็นสถานที่ใช้นมัสการพระเจ้าและพระเจ้าทรงใช้ให้เป็นสถานที่ที่ติดต่อสื่อสารระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวยิวพระเจ้าทรงแต่งตั้งอาโรนเป็นปุโรหิตคนแรก ซึ่งใช้พระเจ้าทรงใช้อาโรนในการสื่อสารระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ปุโรหิตจะทำการถวายบูชาเพื่อลบล้าง บาปของประชาชน เต็นท์พระพลาสามารถเคลื่อนย้ายไปมาได้ต่อมาในสมัย สมัยต่อมาพระเจ้าทรงใช้ซาโลมอนเปลี่ยนจากพระพลาเป็นพระวิหารที่เป็นตัวอาคาร ขึ้นในกรุงเยรูซาเล็มเคลื่อนย้ายไม่ได้ติดอยู่กับพื้นนะคะก็คือเป็นตัวอาคารเนาะก็อยู่กับพื้น ชนชาติอิสราเอลก็เคร่งครัดในการธรรมบัญญัติแต่พอเวลาวันเวลาผ่านไปหลายร้อยปีพันกว่าปีนะคะ ชนรุ่นเก่าเสียชีวิตไปรุ่นใหม่ก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะก็มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นหลายหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะคะ ทำให้จิตใจของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนกลาย เป็นการนมัสการพระเจ้าแต่ภายนอก เป็นพิธีให้ผ่านไปผ่านไปแต่ละวันแต่ละครั้งเป็นแค่พิธีนะคะแต่ภายในจิตใจของพวกเขาปฏิเสธ ไม่เอาพระเจ้านะคะและพอมาถึงสมัยของพระเยซูคริสต์นะคะ สมัยของพระพระเจ้าทรงเสด็จลงมานะคะตามพระสัญญา ตามกฎหมายของคนยิวคนยิวที่อาศัยอยู่ ภายในรัศมีรอบๆยี่สิบสี่กิโลเมตรจากกรุงเยรูซาเล็มนะคะที่อยู่รอบๆกรุงเยรูซาเล็มในรัศมียี่สิบสี่กิโลเมตร กฎหมายว่าจะต้องเข้ามาร่วม ฉลองปัสกาในพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม นี้พระเยซูคริสต์ทรงบังเกิดที่หมู่บ้านเบธเลเฮมและพระองค์ทรงเจริญวัยเติบโตขึ้นที่เมืองนาซาเรตอยู่ห่างไกลออกไปนอกรัศมียี่สิบสี่กิโลเมตรนะคะนี่กฎหมายก็ไม่ได้บังคับพระเยซูคริสต์นะคะไปหรือไม่ไปก็ได้นะคะแต่ในช่วงเวลานั้น พระเยซูคริสต์ทรงเข้าไปในบริเวณพระวิหารนะคะเพื่อเข้าฉลองเข้าร่วมฉลองปัสกาพระองค์ทรงกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าปฏิบัติตามน้ำพระทัยพระเจ้าพระเจ้าสั่งให้พระเยซูคริสต์เข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มนะคะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเราว่าพระเจ้าสั่งพระเยซูคริสต์ก็บอกสาวกคราวนี้พระเยซูคริสต์ก็นำสาวกเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มตามน้ำพระทัยของพระเจ้าตามคำสั่งของพระเจ้าพระบิดานะคะ แล้วก็พระเยซูคริสต์ก็ทรงทอดพระเนตรเห็นความวุ่นวายวุ่นวายในพระบริเวณพระวิหารน่ะบริเวณนั้นก็เต็มไปด้วยผู้คนเดินไปมาขวักไขว่นะคะ ได้ยินเสียงผู้คนก็ต่อรองราคานะคะแล้วพระองค์ก็มองเห็นพวกมีพวกพ่อค้าขายวัวพ่อค้าขาย แกะขายนกพิราบแล้วก็มีเสียงสัตว์ต่างๆก็ร้องกันนะคะสัตว์เหล่านั้นก็ร้องแล้วในขณะเดียวกันก็มีโต๊ะแลกเงินก็กำลังแลกเงินนะคะเหรียญก็ดังนะก็คือ เสียงเจ้าเจ้าเราพูดง่ายๆว่าก็มีเสียงดังขึ้นไอ้พวกพ่อค้าก็หากำไรหาผลประโยชน์กับผู้ที่เข้ามานมัสการพระเจ้าในบริเวณพระวิหารนะคะ และพระเจ้าก็มีพระประสงค์ให้พระวิหารเนี่ย เป็นที่อธิษฐานนะคะพระเจ้าต้องการให้พระวิหารเป็นที่อธิษฐานแต่คนยิวสมัยนั้นกลายเป็นที่ค้าขายหาผลกำไรหาผลประโยชน์ก็หาตัวเองนะคะนี้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบหกข้อเจ็ดก็กล่าวว่าเพราะนิเวศของเราเขาจะเขียนว่าเป็นนิเวศอธิษฐานสำหรับบรรดาประชาชาติทั้งหลายนะคะเมื่อเรารับบัพติศมาในพระนาม เราเชื่อในพระเยซูคริสต์เรารับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยให้สถิตอยู่กับเรานะคะร่างกายของเราก็เป็นพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะนี่พระเยซูคริสต์สอนเราว่าพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าต้องเป็นอย่างไรนะคะในพระธรรมตอนนี้ นะคะพระองค์ก็ทรงสอนเราแล้วว่าควรเป็นอย่างไรนะพระวิหารของพระเจ้าจะต้องเป็นในข้อที่หนึ่งนะคะก็คือ พระวิหารได้รับการชำระนะคะอยู่ในข้อ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยอห์นกล่าวว่า เอ่อโทษทีนะคะพระธรรมตอนนี้ก็กล่าวบอกเรานะบอกว่าพระองค์ทรงเอาเชือก ทำด้วยแส้ไล่ คนเหล่านั้นพร้อมกับแกะและวัวออกไปตามจากบริเวณพระวิหารและพระองค์ทรงเทเงินและคว่ำโต๊ะของคนรับแลกเงินและพระองค์ทรงตรัสกับบรรดาคนขายนกพิราบว่าจงเอาของเหล่านี้ไปเสีย อย่าทำพระนิเวศของพระบิดาเราให้เป็นแหล่งค้าขายพวกสาวกของพระองค์จึงระลึกขึ้นได้ถึงคำที่เขียนไว้ว่าความร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระองค์นั้นท่วมท้นข้าพระองค์นะคะนี้ ก็พูดง่ายๆว่าช่วงระยะเวลานั้นคนยิวก็ชาวยิวอิสราเอลเป็นชนชาติบริสุทธิ์ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้นะคะพวกเขาก็ดำเนินชีวิตที่ ไม่ตามพระประสงค์ของพระเจ้านะคะก็เขาก็ไม่มีพวกเขาก็ไม่มีความยำเกรงพระเจ้าไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าใช้พระวิหารของพระเจ้าเป็นแหล่งทำธุรกิจค้าขายเพื่อเอาผลกำไรนะคะพระวิหารของพระเจ้าก็กลายเป็นตลาด จากเคย เงียบสงบนะคนเข้าไปอย่างต้องสำรวมที่จะเข้าไปนมัสการพระเจ้าแต่ต้องโอ้กลายเป็นเสียงต่อเสียงคนต่อรองราคาเสียงอะไรต่ออะไรนะคะ กลายเป็นตลาดขึ้นมาเนี่ยนี่จิตใจของคนยิวช่วงช่วงเวลานั้นนะคะเป็นดั่ง ถ้ำของพวกโจรนะคะก็คือเอารัดเอาเปรียบกดขี่ประชาชนที่มาเพื่อต้องการนมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงนะคะก็คือประชาชนต้องการมานมัสการพระเจ้าในพระวิหารแต่พวกที่อยู่ในบทในกรุงเยรูซาเล็มพวกที่อยู่ในพระวิหารก็เอารัดเอาเปรียบนะคะพระเจ้าทรงตรัสบอกผ่านผู้เผยพระวจนะไว้ล่วงหน้าว่าพระองค์เสด็จจะเสด็จลงมาและพระองค์จะทรงมองเห็นสิ่งที่มนุษย์ทำนะคะอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่เจ็ด ข้อสิบเอ็ด พระองค์ก็ตรัสกับเยเรมีย์ไว้ล่วงหน้าว่านิเวศซึ่งเรียกตามชื่อของเราในสายตาของเจ้า ได้กลายเป็นถ้ำของพวกโจรไปแล้วหรือพระเจ้าตรัสว่าดูเถิดเราเองได้ ได้เห็นเองนะคะก็คือพระเจ้าตรัสบอกไว้ล่วงหน้าว่าพระองค์จะทรงลงเสด็จลงมาและพระองค์จะได้จะทรงเห็น ในสิ่งที่พวกเขาทำอยู่นะคะก็คือพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จลงมาจากสวรรค์และพระเยซูคริสต์ก็ทรงเห็นในสิ่งที่คนอิสราเอลทำนะคะพระเยซูคริสต์ก็ พระองค์มี พระเยซูคริสต์ไม่ประสงค์ที่จะให้พระวิหารซึ่งเป็นพระนิเวศของพระเจ้าพระบิดาเป็นแหล่งค้าขาย พระนิเวศของพระเจ้าก็แปลว่าบ้านของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงชำระพระวิหารเอาเชือกทำเป็นแส้นะคะไล่คนเหล่านั้นแล้วก็ปล่อยสัตว์ต่างๆให้ออกไปจากพระวิหารพระองค์ทรงเทเงินแล้วก็คว่ำโต๊ะของคนแลกเงินนะคะพระองค์ตรัสสั่งให้คนเหล่านั้นออกไปจากบริเวณพระวิหารนะคะพระเยซูคริสต์ทรงให้ความเคารพต่อสถานที่นะคะก็คือพระองค์ก็ให้ความเคารพต่อพระวิหารพระองค์ให้เกียรติต่อพระวิหารเป็นพระนิเวศของพระเจ้าสาวกได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาก็ระลึก ได้ว่าเออมีพระคัมภีร์ ผู้เผยพระวจนะเขียน ถึงพระองค์ว่าเรื่องร้อนความร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระเจ้าตก อยู่ที่ก็คือพระองค์ทรงร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระเจ้านะคะทำให้สาวกคิดถึง ผู้เผยพระวจนะได้พยากรณ์ไว้ล่วงหน้าเนาะนี่ในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบเก้าข้อเก้าก็บอกกล่าวไว้ว่าความร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระองค์ก็ท่วมท้นข้าพระองค์นะคะ พวกสาวกก็มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเมสสิยานะคะคริสเตียนเรามีความเชื่อในพระเยซูคริสต์เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์เพื่อช่วยมนุษย์ให้ได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้านี้ร่างกายของเราเป็นพระวิหารที่พระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยทรงสถิตอยู่กับเราและเราได้รับการชำระให้มีจิตใจบังเกิดใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณนะคะนี่จดหมายฝากของติตัส อาจารย์เปาโลบอกกับเราอยู่ในบทที่สามข้อห้านะคะบอกว่า พระองค์ได้ทรงช่วยเราให้รอดไม่ใช่ด้วยการกระทำที่ชอบธรรมของเราเองแต่พระองค์ทรงพระกรุณาชำระเราให้มีใจบังเกิดใหม่และทรงสร้างเราขึ้นมาใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงชำระเราให้สะอาดนะคะ พระเยซูคริสต์ทรงขับไล่พวกที่ค้าขายอยู่ในบริเวณพระวิหารพระองค์ทรงชำระพระวิหารณขณะ เมื่อพันธสัญญาใหม่ยุคของเรานะคะยุคของเราก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงชำระเราแล้วนะคะนี้เราก็ควรที่จะยอมพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเพื่อให้จิตใจของเราได้รับการเปลี่ยนแปลง ได้รับการถูกชำระให้สะอาดด้วยถ้อยคำของพระเจ้าถ้อยคำของพระเจ้าในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะให้เราอ่านทุกวันนะคะถ้อยคำของพระเจ้าจะชำระเรา มีฤทธิ์มีฤทธิ์เดชอยู่ในนั่นอ่ะคือแล้วเราจะรู้ว่าวันหนึ่งเราจะรู้ว่าเออพระเจ้าทรงชำระเรานะคะบางทีเราก็ไม่รู้ตัว เราก็ดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่วันหนึ่งแล้วเราจะรู้ว่าเออพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงเราหลายๆอย่างนะคะก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะค่อยๆ คือพระองค์จะค่อยๆเปลี่ยนเรานะ บางครั้งเราก็รู้ตัวแต่บางครั้งเราก็เมื่อวันเวลาผ่านไปแล้วเราก็ถูกเปลี่ยนแล้วเรามารู้ทีหลังว่าเออนี่เราเปลี่ยนไปละเปลี่ยนตั้งนานอะไรเงี้ยคือมีหลายๆอย่างพระเจ้าพระเจ้าสำแดงในชีวิตของเรานะคะและพระเจ้าก็ทรงพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานสติปัญญาให้แก่เราในการดำเนินชีวิตด้วยค่ะเพื่อช่วยเรา ให้เป็นคนสมบูรณ์และเป็นผู้ชอบธรรมนะคะในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเอ็ดอาจารย์เปาโลกล่าวว่า แต่ก่อนมีบางคนในพวกท่านเป็นคนอย่างนั้นแต่ท่านได้รับการชำระแล้ว ได้รับการทำให้เป็นให้บริสุทธิ์แล้วได้รับการทำให้เป็นผู้ชอบธรรมในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าและพระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเรานะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าตรงนี้ว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ ขอโทษทีนะคะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ สามารถ ช่วยเราได้นะคะเพราะพระองค์ทรงสร้างเราขึ้นมาและพระองค์ก็ทรงสามารถช่วยเราได้ให้เราเชื่อฟังในสิ่งที่พระองค์ทรงบอกนะคะนี่เรามาดูต่อไปในข้อที่สองนะคะพระวิหารสร้างขึ้นมาใหม่นะคะอยู่ในข้อสิบแปดถึงยี่สิบสอง คนยิวจึงทูลพระองค์ว่าท่านจะแสดงหมายสำคัญอะไรให้เราเห็นว่าท่านมีอำนาจกระทำการเช่นนี้ได้ พระเยซูจึงตรัสตอบเขาทั้งหลายว่าถ้าทำลายวิหารนี้เสียเราจะยกขึ้นใน สามวันคนยิวจึงทูลว่าพระวิหารนี้เขาสร้างถึงสี่สิบหกปีจึงสำเร็จและท่านจะยกขึ้น ใหม่ ในสามวันหรือแต่พระวิหารที่พระองค์ตรัส ถึงนั้นคือพระกายของพระองค์เหตุฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาแล้วพวกสาวกของพระองค์ระลึกก็ระลึกได้ว่าพระองค์ตรัสดังนี้และเขาก็เชื่อพระคัมภีร์และเชื่อพระดำรัสที่พระเยซูได้ตรัสแล้ว นั้นนะคะก็คนยิวสาวกเชื่อแต่คนยิวที่อยู่ใน พวกปุโรหิตพวกผู้นำทั้งหลายนะคะเขาก็ไม่เชื่อไม่เชื่อพระเยพระเยซูคริสต์เนาะเขาไม่เชื่อสิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเมสสิยานะคะพระเยซูคริสต์ทรงตรัสบอกพวกเขาว่า ถ้าทำลายพระวิหารนี้ที่สร้างด้วยมือมนุษย์นะคะพระองค์จะทรงสร้างขึ้นมาใหม่ภายในสามวัน พระเยซูคริสต์ทรงเปิดเผยให้รู้ว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ยกเลิกพระวิหารที่สร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์นะคะ พระองค์จะทรงพระเจ้าทรงยกเลิกพิธีกรรมต่างๆนะคะที่ทำในพระวิหารนะก็คือยกเลิกพิธีกรรมแล้วก็ยกเลิกการถวายสัตวบูชาในพันธสัญญาเดิมนะคะที่พระเจ้าทรงประทานให้กับพวกเขาในสมัยโมเสสที่ภูเขาซีนายเนาะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นำให้พวกเขากลับมาหาพระเจ้านะคะพระเจ้าต้องการจิตใจของมนุษย์ที่นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะคะพระเจ้าต้องการจิตใจของมนุษย์เนาะในพระธรรมยอห์นบทที่ สี่ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสว่าแต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้อง จะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นนมัสการพระองค์พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะคะ เป็นวิหารเป็นพระวิหารที่สร้างขึ้นมาใหม่โดยพระกายและพระโลหิตของพระองค์บนไม้กางเขนนะคะในวันที่สามพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายเป็นพันธสัญญาใหม่ที่พระเจ้าทำให้แก่มนุษย์นะคะพระเยซูคริสต์ทรงตรัสชัดเจนว่า พระองค์มา ทำให้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าสมบูรณ์นะคะอยู่ในพระกิตติคุณมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงข้อสิบแปดพระเยซูคริสต์ทรงตรัสว่าอย่าคิดว่าเรามาเลิกล้างธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะเราไม่ได้มาเพื่อเลิกล้างแต่มาทำให้สมบูรณ์ทุกประการเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าตราบใดที่ฟ้าดินฟ้าและดินดำรงอยู่แม้อักษรหนึ่งหรือขีดขีดหนึ่งก็จะไม่สูญไปจากธรรมบัญญัติจนกว่าสิ่งที่จะต้องเกิดได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ พระเจ้าทรงรู้ว่ามนุษย์ มีความอ่อนแอไม่สามารถที่จะกระทำตามธรรมบัญญัติได้นะคะพวกเขาล้มเหลวพระเจ้าทรงรู้ และพระเจ้าทรงต้องการช่วยมนุษย์ พระเจ้ารู้ว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองให้รอดได้นะคะพระเจ้า เสด็จลงมาก็คือพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงกระทำให้มนุษย์อย่าง บริบูรณ์นะพระองค์ทรงชำระความผิดบาปของมนุษย์มนุษย์เมื่อก่อนสมัยก่อนพันธสัญตอนพันธสัญญาเดิมนี่ต้องใช้เลือดแกะชำระนะคะถึงจะบริสุทธิ์แต่พอพันธสัญญาใหม่พระเยซูคริสต์ทรงใช้พระโลหิตของพระองค์เองชำระความผิดบาปของมนุษย์นะคะก็คือยอมที่จะถูกตรึงบนไม้กางเขนและพระโลหิตของพระองค์ที่หยดลงมาในพื้นดินก็ได้รับการชำระโลกนี้ทั้งก็คือทุกอย่างได้รับการชำระทั้งหมดสิ้นนะคะพระองค์ทรงกระทำให้มนุษย์อย่างครบบริบูรณ์นะคะเพราะว่าความรักมั่นคงนิรันดร์ที่พระเจ้าทรงมีต่อเรานะคะพระเจ้า เป็นผู้สร้างเรานะคะพระองค์ไม่ทอดทิ้งพระองค์ทรงรักษาพระสัญญา พระองค์ทรงช่วยลูกของพระองค์นะคะที่เชื่อในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นลูกที่เชื่อฟังพระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงกระทำสำเร็จครบบริบูรณ์เป็นพระวิหารใหม่ที่สามารถนำมนุษย์กลับไปหาพระเจ้าพระบิดาได้นะคะพระเจ้าทรงประทานความรอดให้มนุษย์โดยพระคุณทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ในคริสเตียนเราร่างกายของเราเป็นพระวิหารที่ได้รับการถูกสร้างขึ้นมาใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณจิตใจจิตวิญญาณของเราได้รับการถูกสร้างโดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงสถิตอยู่กับเรานะคะสมัยก่อนพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในพระพานะคะแต่สมัยพันธสัญญาใหม่นี้พระเจ้าสถิตอยู่กับเรานะคะพระเจ้าทรงอยู่กับเรา ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์จะทรงช่วยเรานะคะพระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นพระผู้ช่วยที่จะช่วยเราเพื่อช่วยเราที่จะให้เราสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง นี่เราควรที่จะถวายทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณหมดทั้งชีวิตของเราถวายแด่พระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงนะคะแต่พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สองบทที่หกนะคะข้อสิบเก้าถึงยี่สิบอาจารย์เปาโลก็บอกกับเรานะกล่าวว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นพระวิหาร ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่านซึ่งท่านไม่ได้รับมาท่านซึ่งท่านได้รับมาจากพระเจ้าท่าน ไม่ใช่เจ้าของตัวของ ท่านเองพระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงเหตุฉะนั้นท่านจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิดนะคะ ก็คริสเตียนนะคะหรือเราจะเรียกว่าธรรมิกชนนะคะก็คือ อาจจะเรียกธรรมิกชนก็ได้หรือว่าเรียกคริสเตียนก็ได้นะคะก็คือธรรมิกชนในสมัยก่อนก็จะเรียกธรรมิกชนนะคะแต่สมัยนี้ก็จะเรียกว่าเป็นคริสเตียนรวมๆว่าเป็นคริสเตียนนะคะนี่เราทุกคนก็เป็นคริสเตียน เราก็เป็นทุกคนก็เป็นคนของพระเจ้าเราเป็นครอบครัวของพระเจ้านะคะเราอยู่ในครอบครัวของพระเจ้านี่ทุกคนก็ จะอยู่ตามคริสตจักรนะก็คือเราเราเป็นสมาชิกไหนก็ให้เราอยู่กับคริสตจักรนั้นนะคะให้อยู่ร่วมรับใช้พระเจ้าตามของประทานตามความรู้ความสามารถและก็พรสวรรค์ที่พระเจ้าประทานให้แก่เรานะคะเพื่อให้เราที่จะมีส่วนรับใช้พระเจ้าร่วมกับพี่น้องในคริสตจักรนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าตรงนี้ว่าพระเจ้าให้สิทธิ มนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันได้รับความรอดโดยพระคุณนะคะนี่ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่สองข้อยี่สิบถึงยี่สิบสองอาจารย์เปาโลกล่าวอีกว่าท่านได้ถูกประดิษฐานขึ้นบนรากแห่งพวก อัครธรรมอัครทูตและพวกผู้เผยพระวจนะพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลามุมเอก ในพระองค์นั้นทุกส่วนของโครงร่างต่อกันสนิทและเจริญขึ้นเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในพระองค์นั้นท่านทั้งหลายกำลังจะถูกก่อขึ้นให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าในฝ่ายพระวิญญาณด้วยนะคะก็คือ คริสเตียนเราทุกคนมีส่วนรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรและเราทุกคนก็เป็นกายเดียวกันนะคะเป็นกายเดียวกันคือบางคนอาจจะมีของประทาน เป็นแขนเป็นขาเป็นลำตัวนะคะก็คือทุกส่วนเนี่ยต่อกันสนิทเชื่อมต่อด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเราก็เป็นกายของพระเยซูคริสต์ให้พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศีรษะ ของคริสตจักรนะคะและทุกสิ่งที่เราทำนะคะเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นการนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรให้เราทำด้วยความเต็มใจด้วยความจริงใจนะคะเป็นการนมัสการที่ถูกต้องนะคะนี่น้องๆทุกครั้งที่เราไปนมัสการหรือว่าร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องนะคะก็ขอให้เราเจสำรวจท่าทีในจิตใจของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะเคลียร์ใจของเราเองให้บริสุทธิ์นะคะก็อธิษฐานขอพระเจ้าที่จะชำระเราเนาะเพราะว่าจิตใจของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะพระเจ้าต้องการให้เรานมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงนี่เราต้อง เคลียร์ใจของเราทุกๆวันแล้วก็ให้พระเจ้าชำระทุกๆวันอธิษฐานขอให้พระเจ้าชำระนะคะเพราะพระเจ้าถือว่าสำคัญมากนะในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบเก้าข้อสองก็ สั่งเราไว้เนาะก็คือทั้งสั่งสอนและบอกเราด้วยเช่นเดียวก็ว่าจงถวายพระสิริซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระเจ้าจงประดับประดับกายด้วยเครื่องบริสุทธิ์นมัสการพระเจ้านะคะก็คือรักษาท่าทีภายในจิตใจของเรานะ อยู่เสมอนะคะก็มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนาะพูดง่ายๆว่าเราเป็นสมาชิกในคริสตจักรเราก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันถึงแม้ว่าพี่น้อง อย่างเช่นเราอยู่ใน Singapore เราอาจจะเจอพี่น้องคนไทยที่อยู่คริสตจักรอื่นนะคะ เราก็ยังคือ พูดง่ายๆว่าเราก็เป็นพี่น้องในครอบในครอบครัวใหญ่นะก็คือคริสตจักรสากลนะเราก็ยังคือพูดง่ายๆเราก็ยังเป็นพี่น้อง ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ต่างโบสถ์แต่เราก็ยังมีความสัมพันธ์เป็นพี่น้องกันในพระเยซูคริสต์นะคะ แล้วก็ในคริสตจักรที่เราอยู่นะคะนี่เราควรก็คือ เสริมสร้างซึ่งกันและกันขึ้นมานะคะก็คือรับใช้พระเจ้าในสิ่งที่เราทำได้นะคะเพื่อให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติในชีวิตของเราก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งของพระวิหารของพระเจ้านะก็เป็นกายของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นพระนิเวศของพระเจ้านะคะพระนิเวศของพระเจ้าคือบ้านของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราเนาะบ้านของพระองค์ก็ให้พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเราก็ขอให้พระเกียรติและพระสิริเป็นของพระเจ้า สูงสุดนะคะนี่ร่างกายเรามาสรุปนะคะร่างกายของเราเป็นพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบ้านของพระเจ้านะคะเป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงสอน เราพระวิหารของพระเจ้าต้องได้รับการชำระด้วยถ้อยคำนะคะ และพระวิหารของพระเจ้าต้องสร้างขึ้นมาใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณนี่เราควรยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เปลี่ยนแปลงจิตใจ ของเราให้บังเกิดใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณอย่างแท้จริงนะคะเพื่อถวายชีวิตของเราเป็นการนมัสการที่ถูกต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสริมกำลังและอวยพระพรน้องๆ และครอบครัวในทุกย่างก้าวค่ะ